อย่าลืมกดติดตามน้องจ๊ะจ๋าตรงปุ่มสีแดงนี้ แล้วจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องจ๊ะจ๋าออกคลิปใหม่ๆค่ะค่ะมาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะวันนี้จะมาเล่นเกมทายนมเปรี้ยวว้า
น้องจ๊ะจ๋าจะมาเล่นเกมอะไรคะ
ทายนมเปรี้ยว
ทายนมเปรี้ยวใช่ไหม
โอ้โหมีน้องแมวเยอะแยะเลยอ่ะ
ทายรสนมเปรี้ยวใช่ไหมตอนนี้
แม่คะ หนูอยากบอกอะไรหน่อยมีแมวเยอะแยะมาดูเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่แล้วมีแมวเยอะแยะเลยมันมาลุ้นกับจ๊ะจ๋ามั้ง เราจะปิดตาทายรสนม
รู้ไหมทำไมหนูเปิดปล่อยชิงช้าแล้ว
ปิดตาทายรสนมเปรี้ยวใช่ไหมคะ
วันนี้มาถ่ายตรงใหม่เลยมุมใหม่
ค่ะนมนมเปรี้ยวมีกี่กล่องคะลูก
เอ่อ
หนึ่งนับสิ
สี่ สี่หนูรู้
สี่กล่องกล่องแรกสีชมพ
โอู้รสเบอร์รี่รวม
นี่รสอะไรคะลูก รสเบอร์รี่รวมนะคะตระกูลเบอร์รี่สี่ชนิดนะคะ
แล้วก็ผลไม้รวม
รสที่สองรสผลไม้รวม
แล้วก็อง
รสที่สามไม่ใช่ค่ะรสบลูเบอร์รี่
ุ่ น บลูเบอร์รี่ แล้วก็รสส้ม
รสที่สี่รสส้มนะคะแต่คุณแม่
โอเค
จะไม่ให้จ๊ะจ๋าชิมเรียงมาอย่างนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าก็เดาถูกใช่ไหมเอาละอุ้ยฟิชโชอยากกินด้วย เพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าจะเดาถูกนะคุณแม่จะจับเองนะ
ถ้าเดานี่ คลิปนี้หนู
หนูเดาเอง
หนู หนู
พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วค่ะแม่เดี๋ยวก่อนลืม
คะ
ลืม
เออ
กติกา
ลืมลืมลืมแม่ก็ลืมกติกาถ้าน้องจ๊ะจ๋าทายผิด แค่หนึ่งรสนะน้องจ๊ะจ๋าจะโดนอะไรคะ
กินซอสพริก
โดนลงโทษ
หนูทนได้เฮ้เฮ้
กินซอสพริกนะนี่คือนี่คือซอส
แม่สู้หนูไม่ได้ เด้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 
ซอสพริกนะคะคุณแม่จะให้น้องจ๊ะจ๋ากินซอสพริก
ว้ายอีกแล้วเนี่ย
ซอสพริกเนี่ยไม่ใช่กินนิดเดียวนะกินหนึ่งช้อนเลยทนได้ใช่ไหม ทนได้นะเอาละค่ะ
ทนไม่ได้กินตาม
เอาละค่ะ
เริ่มได้
อ้าว เริ่มได้ปิด
หนึ่งสองสาม
ตา เอาละค่ะ รสที่หนึ่งนะคะอ้าวเอามือจับไว้ค่ะมือจับตรงนั้นไว้วางนิ่งๆไม่ใช่ค่ะแม่จะเอาป้อนให้เอง แม่จะป้อนให้นะ
หนูแค่มองข้างล่างตรงนี้เฉยๆอ่า
ค่ะ อ่านะอ่า
รสส้ม
รสส้มถูกต้องค่ะ
หนู
รสที่สองนะคะ
หนูนึกเอาเองนะ
รสอะไรคะ
อืมเอาบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่ถูกต้องค่ะรอดไปอีกแล้ว
ฮิฮิ
รสที
อ่ะอ่ะอ่ะ
่ สาม
อืมเบอร์รี่รวม
เบอร์รี่รวม รสที่สี่
อ้าว
อ่ะ
เออ
รสอะไรคะ <laughs> ชักเริ่มลังเลละนมผสมกันในปากเยอะ รสอะไรคะ
แอปเปิ้ลเหรอ
ไม่มีแอปเปิ้ล
ไอใช่แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลรวมหมอแอปเปิ้ลปั่นหมอ
รสอะไรนะ ไม่ใช่รวม
เอ๊ะแอป
ผลไม้รวมเหรอ
ผลไม้รวมเหรอ
เหรอ ตอบว่าผลไม้รวมใช่ไหม ถ้าตอบว่าผลไม้รวมก็ผิดค่ะ
หนูรู
เพราะว่า
้
เพราะว่ามันเป็นรสนี้ใช่ไหม โอ้ยน่าเสียใจด้วยนะ ที่จ๊ะจ๋าตอบผิดนะ
ถ้าคลิปได้ตู้หนูไม่ได้เนี่ยเล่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 
เหรอ ตอบผิดเอาละค่ะ คนตอบผิดต้องโดนลงโทษ เดี๋ยวคุณแม่เตรียมซอสพริกให้น้องจ๊ะจ๋าก่อนนะคะ นี่นะคะ น้องจ๊ะจ๋าเตรียมซอสพริกไว้แล้วนะคะหนึ่งช้อนค่ะ พร้อมแล้วยังคะ
พร้อมแล้วอะไรแต่เหรอ
เอาหนึ่ง สองกินหมดช้อนเลย
เฮ้ย
<laughs> ได้ไหมเอ่ย แน่จริงเปล่า จริงไหม
หนูกินหนวดชนไม่ได้
จริงไหม เอารีบกินแล้วก็กินน้ำเข้าไปเลย ช้อนเดียวมันหวานมันหวาน ไม่ต้องชิม เดี๋ยวชิมมันจะกินไม่ได้ เอาแล้วหนึ่งสอง
แค่นี้หนูก็เผ็ดแล้ววะ เปรี้ยวอ่ะ
ช้อนเดียวหนึ่งสองเร็ว อืม
อืมน้ำลาย
เยี่ยม
หิวน้ำอ่ะ
เป็นไงมั่ง
หิวน้ำ
เผ็ดไหม ไม่เผ็ดจริงอะอ๋อ ให้กินน้ำได้ค่ะ อนุญาต
หิวนำ
เอ็น้ อยู่น้ำ แอบเผ็ดใช่ไหมล่ะ หน้าตายนะเนี่ย
ไม่ใช่ หวานก็หวาน
ล่ะ เดี๋ยววันหลังต้องวาซาบิแล้วล่ะ ซอสพริกนี่ ไม่รู้เรื่อง
ตอนนั้นหนูเล่นพายข้าวต้มหนูกินวาซาบิ
เหรอ
หนูที่จริงถ้าใส่วาซาบิอย่างเดียวถ้าหนูเอาหนูลองชิมวาซาบิอ่ะหนูไม่เห็นเผ็ดเลยอ่ะ
เหรอคะเอาละค่ะวันนี้เราจะจากกันแม่จิ๊บก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ขอลาก่อน
เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกมสนุกสนุกกับน้องจ๊ะจ๋าอีกนะคะ
คลิป
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย